ขอถามพระอาจารย์อีกสักข้อหนึ่งนะคะ
อือฮึ
เพราะอย่างนั้นเวลาตอนที่เรานั่งสมาธินี่ก็คือเราต้อง
อืม
ตั้งสติไว้เฉพาะหน้าเพ่งไว้เฉพาะหน้านี่ถูกแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเราอย่าไปคิดว่าเป็นจิตของเราเหมือนกับว่าเราตั้งตัวไว้ว่าเราเป็นผู้สังเกตการ ดูอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่โยมสังเกตอะไรกายเวทนาจิตธรรมการตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตหรือธรรม และเราจะสังเกตอะไร แค่จิตรู้อยู่กับลมหายใจ เป็นได้ทั้งสติปัฏฐานทั้งสี่ในตัวเสร็จ การตั้งจิตอยู่กับลมหายใจ อยู่ที่ว่าโยมมองอะไรอีกถ้าโยมมองลมหายใจเป็นกายานุปัสสนา โยมมองจิตว่าจิตกำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนา ถ้าโยมกำลังมองว่าขณะนี้จิตที่รู้ลมเนี่ยไม่ได้สุขทุกข์อะไรเป็นเวทนานุปัสสนาถ้าโยมเห็นความไม่เที่ยงจางคายเป็นธรรมานุปัสสนา นี่อย่างนี้อยู่ที่ว่ามองอะไร และทั้งสี่ฐานนี้ใช้ในการหลุดพ้นได้หมด แค่เรารู้อยู่กับลมที่ไหลเข้าไหลออกแล้วตามเห็นการเกิดดับ ก็หลุดพ้นได้แล้ว
มองในลมเนี่ยแต่ว่ามองได้ในแบบหลายๆมุมมอง
ใช่ แค่ผู้รู้รู้อยู่กับลมเนี่ยมีได้สี่มุมมอง ใครมองลม รู้ว่าลมที่ไหลเข้าไหลออกเป็นกายานุปัสสนา ลมไม่มีความรู้อะไร ใครเป็นคนรู้ลมอยู่จิตใช่ไหมจิตรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออก ถ้าคนนั้นเนี่ยมาดูว่าจิตของเราเนี่ยกำลังรู้ลมนั่นคือเขามองจิต ว่าจิตเราเนี่ยไม่ได้ไปคิดอดีตไม่ได้ไปคิดอนาคตจิตเราเนี่ยรู้ซึ่งลมรู้สึกซึ่งลมว่าไหลเข้าไหลออกนี่เป็นจิตตานุปัสสนา เห็นนะ ไม่ ตัวจิตมองจิตเอง ใช่ขณะที่จิตไปอยู่กับลม นั่นก็คือจิตเนี่ยตั้งอาศัยอยู่กับลมแต่ถ้าเรารู้สึกขึ้นมาว่าเอ๊ะจิตเรากำลังรู้ลมอันเนี้ยมันเกิดดับแล้วนะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความ มันเป็นผู้มองอีกทีละผู้มองอีกทีตอนนี้ขณะที่ยังไม่หลุดพ้นเนี่ยยังเป็นวิญญาณขันธ์เหมือนกัน วิญญาณเนี่ยจะเกิดดับกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่ เป็นทั้งพระเอกผู้ร้ายในตัวเสร็จขณะที่เพลินกับอารมณ์เป็นผู้ร้ายมีนันทิขณะที่รู้ตัวกลับมาตรงนี้เป็นพระเอกรู้ว่าอ่ะเมื่อกี้กำลังเพลินกลับมาแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นวิญญาณอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่
ท่านอาจารย์คะถ้าพูดมาถึงเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเองก็เป็นห่วงท่านผู้ชมบางท่านที่อาจจะแบบสนใจมากเลยแต่ตามไม่ทัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คิดว่าวันนี้ท่านได้พูดในสิ่งที่น่าที่จะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ฝักใฝ่จะมาปฏิบัตินะคะเพราะอย่างกับดิฉันเองเนี่ยก็
อือฮึ อือฮึ
พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องคำว่าสติปัฏฐานสี่แต่พอได้ยินท่านอาจารย์พูดวันนี้รู้สึกง่ายจังเลยนะคะท่านคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยอยากจะรบกวนให้ท่านอาจารย์ช่วยบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถึงเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติอย่างเป็นลำดับลำดับไปให้เข้าใจถ่องแท้ถึงเรื่องการปฏิบัติ เอาแค่สติปัฏฐานสี่นี่ก่อนค่ะ
ก็ไม่ ไม่มีอะไรคือสติปัฏฐานสี่เนี่ยผู้เจ้าอธิบายโดยใช้อานาปานสติ
คือการต้องปฏิบัติอานาปานสติก่อนถูกไหมคะอยู่กับลมหายใจอย่างที่ตอนต้นของรายการที่เราสอน
รู้ลมหายใจ ใช่ใช่ แค่เราอยู่กับลมหายใจแค่นี้ เวลาเราอยู่ลมหายใจเหมือนกับเรามองแก้ว เวลาเอาแก้วน้ำมาให้พวกเรามองแต่ละคนจะมองไม่เหมือนกันบางคนมองน้ำ บางคนมองความกระเพื่อมหรือความนิ่งของน้ำบางคนมองที่แก้ว รูปทรงของแก้ว มองได้กี่มุมอ่ะต้องหลายมุม จิตที่รู้ลมเนี่ยใครรู้สึกถึงลมหายใจที่กำลังไหลเข้าออกเข้าออกเข้าออกผู้เจ้าใช้คำพูดว่ายังไง ผู้เจ้าบอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสใครรู้สึกว่าลมไหลเข้าไหลออกนี่เห็นกายในกายเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแค่นี้ใช้ในการหลุดพ้นถึงมรรคผลนิพพานได้แล้ว พุทธเจ้าจะค่อยๆอธิบายไปทีละลำดับ ตอนนี้อธิบายให้เห็นภาพของมุมมองก่อนว่ามันมองได้ถึงสี่มุมมุมที่สองคือขณะที่เรารู้ลมหายใจเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกสุขทุกข์อะไร ขณะนั้นเนี่ยคนนั้นกำลังมองถึงเวทนา พุทธเจ้าบอกขณะนี้เรียกว่าผู้นั้นเห็นเวทนาในเวทนาพุทธเจ้าใช้บทพยัญชนะว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย นะโยมทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าไหลออกชื่อว่าโยมกำลังเห็นเวทนาในเวทนา ถ้าอย่างที่สามเห็นจิตในจิต พุทธเจ้าใช้บทพยัญชนะว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนั้นลมไม่มีความรู้อะไรถ้าเราสังเกตเห็นว่าจิตของเราเนี่ยกำลังรู้ลม อันนี้เป็นจิตตานุปัสสนา เรากำลังดูการเคลื่อนไหวของจิตว่าจิตไปรู้อะไรที่ไหนอ๋อจิตไม่ได้รู้อะไรที่ไหนจิตกำลังรู้ลม นี่ ถ้าใครเห็นว่าจิตเนี่ยแปรเปลี่ยนไปจากลมหลุดไปไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตไปสุขทุกข์บ้างกลับมาลมบ้างเห็นการเคลื่อนไหวของจิตอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน อย่างนี้อ่าฮะ
เรียกว่าสี่ step ของของสติปัฏฐานสี่เนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็น step ที่ที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
อ่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เป็นมุมมอง
เป็นมุมมองเฉยๆและแต่ละมุมมองนั้นสำเร็จประโยชน์ในตัวของมันเองในแต่ละมุมมองนั้น <coughs> สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้
คือเราไปฐานไหนก็ได้
ในตัว ไปฐานไหนก็ได้หรือจะไล่มาทั้งสี่ฐานก็ยังได้ ถ้าจะไล่มาทั้งสี่ฐานมันก็เป็นลำดับขั้นในการเห็น ด้วยเหมือนกัน แต่ถึงจะเกาะกายานุปัสสนาอย่างเดียวต่อไปก็ต้องไปเห็นการเกิดดับอยู่ดี ต้องไปใช้ตัวที่สี่นี้อยู่ดีในขั้นท้ายๆอย่างนี้
ถ้าเราเกาะกายอย่างเดียวเรียกว่าเป็นแบบ คือเป็นสมถะไหมคะ
ใช่ การเกาะกายอย่างเดียวหรือเกาะอันใดอันหนึ่งอย่างเดียวล้วนเป็นสมถะทั้งสิ้นถ้าไม่มีปัญญาเห็นการเกิดดับ เพราะนั้นการเกาะกายอย่างเดียวเกาะที่ที่เดียว เพื่อให้เราเนี่ยไม่เคลื่อนตามไปกับจิต ถ้าเราไม่ฝืนให้อยู่ที่ที่เดียวความเป็นเราเนี่ยจะไปพร้อมกับจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนไปตลอดเวลาเลยเราจึงไม่เห็นการเกิดดับเพราะเรากับการเคลื่อนไปเป็นอันเดียวกันไปตลอด เหมือนเรามีความเร็วสัมผัสไปพร้อมกับมันแต่พอเราหยุดปั๊บเนี่ยมันไปเราไม่ยอมไป เพราะฉะนั้นความอยากของเราอยู่ที่กายแต่จิตไปเราจะรู้เลยว่าอ้าวเราไม่ได้สั่งให้มันไป แต่มันไปทำไม อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันพลิกเป็นมุมปัญญานิดเดียวว่าอ๋อจิตไม่ใช่เรา ถ้าจิตเป็นเราเราต้องสั่งให้มันอยู่กับที่ได้ อย่างเงี้ย
เท่ากับว่านะวันนี้จะว่าไปก็ทำให้เข้าใจขึ้นเยอะเลยนะคะท่านอาจารย์
อืม อือฮึ
ขออนุญาตทบทวนนะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้เยอะๆไปพร้อมๆกันเลยคือเท่ากับว่าเมื่ออยากจะเจริญสติ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตามวิธีพระพุทธเจ้าก็ให้ รู้ลม
อ่าฮะ
มาทำอานาปานสติใช่ไหมคะรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งขณะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้ลมหายใจเข้าออกเท่ากับว่าเราทำกายานุปัสสนาแล้ว
อือฮึ
คือลมเป็นกายอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
เรากำลังรู้ลมถูกไหมคะ
ใช่
ส่วน หากเราจะมองอีกมุมหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าจากว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสเต็ปก็ได้
ใช่
นะคะก็คือ เห็นเวทนา
อือฮึ
ขออนุญาตที่จะอธิบายคำว่าเวทนาคือชอบ ชอบ
สุขทุกข์อุเบกขา
สุขทุกข์อุเบกขา
แต่เราต้องอยู่อุเบกขาพระเจ้าไม่ได้ให้ไปอยู่กับสุขกับทุกข์
นะคะ ค่ะ
อ่านี่คืออีกมุมหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าถ้าขณะที่เราทำอานาปานสติรู้ลมอยู่นั้นแล้วเราสามารถอยู่กับเวทนาที่เป็นอุเบกขาคือเฉยๆได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันนี้เท่ากับว่าเป็นเวทนานุปัสสนา ในสติปัฏฐานสี่นะคะ
ใช่ ใช่
แต่อีกมุมหนึ่งหากเราจิตนี่หมายถึงผู้รู้
อ่าฮะ
จิตมโนวิญญาณเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ถ้า เรารู้ว่าจิตไปรู้
อ่าฮะ
ลม
ใช่
อย่างนี้เท่ากับว่าเรา มีจิต
กำลังดูจิต
กำลังดูจิตนะคะจิตตานุปัสสนาไม่ต้องดูอย่างอื่นดูลมอย่างเดียวเอาจิตไปรู้ลมนะคะและส่วนสุดท้ายก็คือถ้ารู้ธรรมานุปัสสนา
ใช่ อ่าฮะใช่
ก็คือธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เห็นว่าความจริงมันคือไม่มีอะไรอยู่กับที่ใช่ไหมคะไม่เที่ยงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่
ก็คือ
เห็นอยู่ดีกลับมาที่ลมเราก็จะเห็นความเกิดดับของจิตว่าจิตมันไม่ได้อยู่ที่เดียวเดี๋ยวเขาก็ไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปที่นี่
อ่าฮะ
ค่ะ
เห็นการแปรเปลี่ยน ใช่
ก็เท่ากับว่านี่แหละคือสติปัฏฐานสี่
อืม
บางทีพยายามเข้าใจบางครั้งพอฟังพระอาจารย์เข้าใจแล้วกลับไปอ่านอีกอ่านเองเนี่ยนะคะก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะกายกับจิตมันแยกกันยังไงวันนี้คิดว่าเข้าใจขึ้นเยอะแล้วคิด
อ่าฮะ